แมงหวี่ครับคุณผู้ชมครับ ดูสิครับ เยอะมากเลยครับ เนี่ยเต็มเลยครับดูสิครับ บินว่อนเลยครับ วันนี้เราต้องกำจัดนะครับ แบบนี้ครับ ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมา กำจัดแมงหวี่แมงวันนะครับ ส่วนมากแล้วก็จะมีกันทุกบ้านนะครับ แมงหวี่แมงวันนะครับ เวลามันมาตอมหรือว่ามันมา สัมผัส กับข้าวหรือว่าสิ่งของของเรานะครับ มันก็จะไข่ทิ้งไว้นะครับ แล้วอาจให้เป็นอันตรายหรือว่าเชื้อโรค ได้นะครับ แต่วันนี้ หมดปัญหาไปแน่นอนนะครับ เพราะว่าพ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมากำจัดครับกำจัดแมงหวี่แมงวันโดยวิธีง่ายๆครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับขวดน้ำครับ ขวดน้ำพลาสติกหรือว่าขวดน้ำอัดลมแบบนี้ครับ กินแล้วอย่าเพิ่งนำไปทิ้งนะครับ สามารถนำมากำจัดแมงหวี่แมงวันได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชมการกำจัดแมงหวี่แมงวัน ด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่เราจะทำการดัก แมงหวี่แมงวัน ก็มีสองอย่างนี้ครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ให้เรา ตัดสติกเกอร์ออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับ ให้เรา ทำอย่างนี้ครับ นำกระป๋องเนี่ยครับ มาวาดครับ วาดรูปเป็นรูปวงกลมนะครับ แบบนี้ครับ เสร็จแล้วให้เราตัดครับคุณผู้ชมครับ ใช้คัตเตอร์หรือว่ากรรไกรก็ได้ครับ ตัดตรงนี้ครับ ตัดให้เป็นรูปวงกลมนะครับ ที่เราวาดนะครับ แบบนี้ครับ ตัดอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ เพื่อที่เราจะสอดตรงนี้เข้าไปนะครับ ยังไม่ได้เราก็ตัดออกอีกครับ เราตัดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทดลองใส่กันนะครับ มันใส่ได้ไหมครับ นี่ครับ ให้มันใส่ได้อย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้ว ให้เราตัดตรงนี้ออกนะครับ นี่ครับ มันจะทำเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เราก็จะมาเจาะรูนะครับ เจาะรู เพื่อจะให้แมลงหวี่แมลงวันเข้าตรงนี้นะครับ เวลามันเข้าไปนะครับ มันก็จะออกมาไม่ได้ครับรูเดิมนะครับ พวกแมลงหวี่แมลงวันมันชอบบินขึ้นนะครับ มันจะไม่บินย้อนกลับนะครับ เวลามันบินขึ้น มันก็จะบินขึ้นไปอย่างนี้ เมื่อมันไปเจอตรงนี้ มันก็ออกไม่ได้ครับ มันก็ตายอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะรูตรงนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เวลาเราเจาะรูครับ เราจะเจาะแบบนี้ครับ ให้ตัวแมลงวันแมลงหวี่เข้าไปได้ง่ายนะครับ เป็นรูใหญ่ๆแบบนี้ครับ เสร็จแล้ว ตรงนี้ครับ เวลาเราจะใส่เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ นี่ครับ ใส่อย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราได้ที่ดักแมลงหวี่แมลงวันของเราแล้วของเราแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ ให้เราใส่น้ำลงไปครับ ใส่น้ำไม่ต้องเยอะนะครับ แค่นี้ครับคุณผู้ชมครับ ได้เลยตรงนี้ครับ เสร็จแล้วให้เราใส่ ผงซักฟอกครับลงไปครับ ใส่แค่นี้ก็พอนะครับ เดี๋ยวเราก็ ทำการ ใส่ตรงนี้เข้าไปครับ เขย่านิดนึงครับ ให้เกิดฟองครับ เสร็จแล้วแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเสร็จแล้วแบบนี้นะครับ ให้เราหาตัวล่อแมลงหวี่แมลงวันครับ จะใช้ กล้วยหรือว่าปลาร้าก็ได้ครับ เปลือกกล้วยแบบนี้ก็สามารถล่อได้นะครับ เนี่ยกล้วยเน่าๆแบบนี้ครับแมลงหวี่แมลงวันชอบอยู่แล้วครับ ให้เราใส่ลงไปแบบนี้ครับ เสร็จแล้วให้เราปิดฝาครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เราก็นำไปวางตรงที่ มีแมลงหวี่แมลงวันด้วยกันเลยนะครับ นี่นี่ครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับ ข้างในครับ มันเริ่มเข้าไปแล้วครับ มันเข้าไปแล้วมันออกไม่ได้นะครับ มันก็จะไปตายอยู่ข้างในครับแมลงหวี่นะครับตัวนี้ครับ มันเข้าตรงรูพวกนี้ครับ มันเข้าไปแล้วมันออกไม่ได้ครับแบบนี้ครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับแมลงหวี่เข้าไปแล้วออกไม่ได้ครับ เห็นวิธีกำจัดแมลงหวี่ ง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมครับ แบบนี้นะครับ และไม่ยุ่งยากเลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับ เพียงคุณผู้ชมมีขวดน้ำแบบนี้ครับ หรือว่ากระป๋องแบบนี้เราก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ ดักแมลงหวี่แมลงวันได้ นะครับ คุณผู้ชมครับ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ขวดแบบนี้ครับ คุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพียงเราใช้แค่ขวดน้ำขวดเดียวนะครับ สามารถกำจัดแมงหวี่แมงวันในบ้านเรือนของเราหรือว่านอกบ้านได้นะครับ เป็นวิธีง่ายๆ และไม่ยุ่งยากด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ พ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ